สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการโอน ETH นะครับหรือว่าโอนเหรียญเนี่ยนะครับจากกระเป๋า 1 ไปกระเป๋า 2 นะครับ ซึ่ง ก่อนจะรู้คลิปนี้ก็แปลว่าเราได้สร้างกระเป๋าไว้ 2 ชุดใช่ไหมครับ อันนี้คือ wallet 1 เห็นไหมที่ผมตั้งชื่อไว้ wallet 1 นะครับ ซึ่งผมจะมี เงินอยู่ที่ wallet 1 นี่ 0.038 นะครับ แล้วก็ที่ wallet 2 นะครับ นี่แตะตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็มาแตะที่กระเป๋าสตางค์ข้างบนนะครับนี่เห็นไหมผมจะมี 2 กระเป๋านะครับ ซึ่งผมจะโอนจากกระเป๋า 1 มากระเป๋า 2 ดังนั้นผมจะต้องไปเอาเลขบัญชีของกระเป๋า 2 มาก่อนนะครับ ผมก็แตะไปที่ 2 นะครับ จากนั้นก็แตะไปที่ Ethereum นะครับ แล้วผมก็กด receive นะครับ เพื่อ receive หมายถึงว่าการรับนะครับ แล้วผมก็จะไปกดที่สำเนานะครับ กดสำเนาจำเลขไว้ด้วยนะครับ เลขท้าย 64668 อันนี้ของผมนะครับ ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับโอเค เราจำเลขท้ายของเราไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะกลับไปที่ กระเป๋า1นะครับ กลับไปที่กระเป๋า1โดยไปที่ฟันเฟือง แล้วก็เลือกกระเป๋าสตางค์และเลือก wallet 1นะครับ ซึ่งแต่ละคนอาจจะยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ โอเคครับ จากนั้นผมก็ไปที่ Ethereum นะครับ แล้วก็เลือก Send ครับ Send ก็คือการส่งนะครับ ส่งออกไป นะครับ แล้วก็วางที่อยู่ของปลายทางนะครับ เลขบัญชีของปลายทาง จากนั้นก็ใส่จำนวนนะครับ เท่าไหร่ล่ะตะกี้ 03 หรือเปล่านะครับ ถ้าใส่แม็กล่ะฮะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผม ใส่ไปที่ 35 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็จะทำการ กด next นะครับ กด next ข้างบนโน่นนะฮะ บนขวาบน กด next จากนั้นนะครับก็จะขึ้นรายละเอียดว่ามันจะส่งไปเท่าไหร่นะครับ ปลายทางจะได้รับเท่าไหร่นะครับ ก็ทำการกด send นะครับ กด send ฟึบ ก็จะขึ้นรายการตรงนี้นะครับว่ากำลัง pending อยู่นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปดูก็ได้นะครับ ก็อันนี้มันโอนระหว่างแอปกันเองนะครับในแอปกันเองนี่อาจจะเร็วก็ได้นะครับ เนี่ยเหมือนจะไปแล้วมั้งเนี่ยนะครับเดี๋ยวกลับไปนะครับ ตอนนี้ ที่ กระเป๋าหนึ่งนะครับยังยอดยังไม่หาย แต่ตอนนี้บอกว่าส่งแล้วนะครับ เพิ่ง confirm 1นะครับ เดี๋ยวรอดูสักหน่อยก่อนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะนาน ตอนนี้ตี 2:27นะครับ ทีนี้ผมก็จะไปที่กระเป๋า 2 ดูเนาะเผื่อมันไปแล้วนะครับ กระเป๋า 2ปุ๊บ ยังไม่มานะครับแหมทำท่าตื่นเต้น ยังไม่มานะครับ เดี๋ยว stop ไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมาดูต่อนะครับ อ๋อก็พักคลิปไปแค่ 1 นาทีนะครับ 1 นาที 2 นาทีเอง นะครับ ตอนนี้ก็ตี 2:29นะครับ ซึ่งก็เหรียญก็เข้ามาแล้วนะครับ เหรียญก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ดูประวัตินี่ receive เป็นไหมนะครับ ได้รับแล้วนะครับ แค่นั้นเอง ก็จบกระบวนการในการส่งเงินนะครับ จากกระเป๋า 1 มากระเป๋า 2 นะครับ ภายใต้แอปTrust Wallet นะครับ แอปเดียวกันนะครับ ก็แค่นี้ครับ